โต๊ะเมทัลชีทรุ่นใหม่นะฮะเป็นโต๊ะ 2 เมตรครับผมเห็นไหมฮะว่าจะพอดีตัวขอบเต็นท์พอดีเป๊ะเลยครับผมวางโต๊ะวางชนเสาด้านในนะครับผมก็คือวัดตัวนอกครับผมที่เห็นอยู่นี้ด้านหน้าเป็นโต๊ะเมทัลชีทรุ่น 1.78 นะฮะ กว้าง 75.5 แล้วก็สูง 75.5 ส่วนด้านหลังนี่เป็น 2 เมตรครับผมโต๊ะเมทัลชีทรุ่น 2 เมตรครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกันดูเลยฮะ ตัวนี้มารุ่นล่าสุดลูกค้ามีถามเข้ามาบ่อยนะฮะว่าต้องการให้ทำโต๊ะเมทัลชีทรุ่น 2 เมตร ตอนนี้มาแล้วนะครับผมโอเคก็ตัวก็ใหญ่ขึ้นมา ข้างละประมาณ 10 เซนฮะอ๋อก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผม นี่ฮะก็มี 3 ขาเหมือนกัน โอ้โหก็ค่อนข้างใหญ่เลยก็คือเท่าหญ้าเทียมตัวนี้ฮะ2 เมตรครับผม3 ขาแล้วก็มีตัวบานพับตรงนี้เหมือนกัน โอเคประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับเต็มพื้นที่หญ้าเทียมเลย2 เมตร ก็คือความยาวตัวโต๊ะเนี่ย2 เมตรนะฮะแล้วก็กว้าง 75.5 นะฮะ สูง 75.5 โอเคเดี๋ยวจะลองเทียบโต๊ะเมทัลชีทรุ่น 1.78 ที่ดูนะฮะ ว่าเทียบกันแล้วจะใหญ่เล็กกันแค่ไหนครับผม เป็นโต๊ะเมทัลชีทรุ่น 1.78 นะฮะผมเลือกใช้สีแดงนะเรามาเทียบให้ดูว่า ถ้าเทียบกับตัว 2 เมตรต่างกันแค่ไหนครับผมเดี๋ยวมาลองดูนะตัวโต๊ะเมทัลชีทตัวนี้ รุ่น 1.78 นี่มีสีแดงสีน้ำเงินแล้วก็สีเงินนะฮะมีด้วยกัน3สีครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลองกางกันดูเลยฮะให้เทียบดูว่าต่างกันขนาดไหน โอเคก็ดึงมาประมาณนี้ นี่เลยครับ นี่ฮะอันนี้รุ่น 1.78 เดี๋ยวผมวางเทียบให้ดูเลยนะฮะเดี๋ยวขยับขึ้นมาใกล้นิดนึงให้เห็นเลยว่ามันต่างกันแค่ไหน โอเคก็ประมาณนี้ เนี่ย ก็ฝั่งนี้จะ ห่างกันประมาณเกือบ10 เซนสองฝั่ง โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะเอาโต๊ะเมทัลชีทรุ่น 2 เมตรเนี่ยใส่เข้าไปในเต็นท์2 เมตรให้ดูนะฮะ ครับตัวนี้เป็นเต็นท์2 คูณ 2 เมตรนะฮะเป็นรุ่น T1 ครับผมเดี๋ยวเราลองมากางเต็นท์ให้ดูแล้วก็ใส่ตัวโต๊ะเมทัลชีทเข้าไปในนั้นนะฮะแต่ตอนนี้ผมเลือกใช้รุ่นผ้า CD8 นะครับผมเป็นผ้าเบอร์หนา CD8 หรือ 800D ครับผมประมาณนี้ฮะ คลุมเข้าไปเลย เดี๋ยวขอดูตีนตุ๊กแกนิดนึงแต่ละมุมก็จะมีประมาณนี้ โอเคใส่เข้าไปตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Easy Light แบบนี้เลยครับผมแล้วเดี๋ยวดันขึ้นไป แล้วปรับความสูง ประมาณนี้ ครับ เรียบร้อยละ กางง่ายมากตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะใส่โต๊ะเมทัลชีทเข้าไปในนี้ ครับที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นโต๊ะเมทัลชีทรุ่น 2 เมตรนะครับผม นี่เดี๋ยวลองใส่เข้าไปในเต็นท์2 เมตรดูเลย ว่า จะพอดีขนาดไหน ตัวนี้ 2 เมตรนี่ก็คือจะอยู่หลังเสานะฮะ ก็คือวัดนอกเลย ก็ประมาณนี้ ครับ ตอนนี้ก็ได้เต็นท์2คูณ2เมตรแล้วครับผม แล้วก็เลิกใส่โต๊ะเมทัลชีทรุ่นใหม่นะฮะ เป็นโต๊ะ 2 เมตรครับผม เห็นไหมฮะว่าจะพอดีตัวขอบเต็นท์พอดีเป๊ะเลยครับผม เนี่ย นี่ก็คือวัดตัวนี้วางต้องวางชนเสาด้านในนะครับผม ก็คือวัดตัวนอกครับผม ประมาณนี้